ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเวทีคนตรัง สวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์นะคะ รายการสดผ่านหน้า Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์แล้วก็แอปพลิเคชันระบบปฏิบัติการ Android ฟังเราผ่านหน้าจอมือถือกันได้ด้วย YouTube Channel สวทตรังกรมประชาสัมพันธ์สำหรับการติดตามรายการย้อนหลัง ยอยศพรรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราจะมาติดตามความสำเร็จของแคมเปญ Go Green Active นะคะ ที่จัดขึ้นที่จังหวัดตรังของเราโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิทักษ์พงษ์ชัยคตนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรังสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะนะคะ เรียบร้อยไปเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถจัดงานได้แบบโอ้สำเร็จแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียว กิจกรรม Eco Sport รักโลกสุดคลีนแล้วก็ green นะคะแคอ่า Go Green Active เป็นยังไงกันบ้างคะ
ครับ เอ่อ เริ่มต้นเนี่ยเป็นการร่วมมือของภาคเอกชนนะครับ
ค่ะ
เอ่อ กับ เอ่อ มีพี่น้องส่วนกลาง ส่วน ส่วนกลาง
อืม
แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่สนับสนุน
ค่ะ
แล้วก็ส่วนในตรังเองเราก็มีองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่คอยช่วยเหลือคอยดูแลสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตรัง
ค่ะ อืม
แล้วก็บริษัทนำเที่ยวนะครับ เลตรังไดวิ่งครับของน้องปาล์ม
ค่ะ อ
แล้วก็ทีมงานของ
ืม
เอ่อ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยที่ร่วมมือช่วยกันนะครับให้เกิดขึ้นในเรื่อง Go Green Active เอ่อดำน้ำทำลายสถิติโลก
ค่ะ สถิติโลกค่ะนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ค่ะคุณผู้ฟังนะคะ เลือกที่จะมาจัดที่จังหวัดตรังของเรา ซึ่งมันไม่มันไม่ใช่ธรรมดานะในการที่จะมาตรังได้ เพราะว่าหลายๆจังหวัดก็อยากจะให้ไปจัดกิจกรรมกันที่เขา เราดึงมาที่ตรังได้ยังไงคะ
ครับ เริ่มต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสนิทสนมส่วนตัวนะครับ
อืมค่ะ
บังเอิญว่า เอ่อ ทางผมเนี่ย เอ่อ ในนามของนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยกับทีมงานของผู้จัดนะครับ
ค่ะ
เอ่อ บังเอิญว่ารู้จักกันในเรื่องของ เอ่อ ไปเรียนหลักสูตร เอ่อ พัฒนาความสัมพันธ์ผู้บริหารระดับสูงของกองทัพเรือ แล้วก็รู้จักกันในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้อง
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ เมื่อ เอ่อ เรารู้ว่า เอ่อ เราทำเรื่องท่องเที่ยวอยู่ที่ตรัง เพื่อนเพื่อนพวกพวกพ้องๆเนี่ยในส่วนของกองทัพเรือเนี่ย
ค่ะ
ก็แนะนำให้มาจัดที่ตรังนะครับ
อืม อืม
อันนี้เป็นความร่วมมือในในพี่ในน้องโดยที่เราเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ก็เรียกดูแลอำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องการจัด
อืม ค่ะนะคะแล้วปรากฏว่าเราก็ทำลายสถิติโลกได้สำเร็จวันนั้นได้รับเสียงตอบรับแล้วก็มีนักดำน้ำมามากน้อยแค่ไหนมีปฏิบัติการใต้น้ำพิเศษกว่าครั้งที่ผ่านๆมายังไงคะ
ครับ บังเอิญว่า เที่ยวนี้เนี่ยเป็นการทำลายสถิติโลก
ค่ะ
Guinness World Record เนี่ยของคนไทยนะฮะคนไทยล้วนๆเลย
อืม ค่ะ
เอ่อ ครั้งก่อนนั้นเนี่ยที่เขาทำไว้เนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะครับ ทำไว้
อืม
เอ่อ หกสิบสอง ท่านเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ การดำน้ำความลึกเนี่ยแล้วก็ทำเป็นสามเหลี่ยมพีระมิด
ค่ะ
นะครับ อันนี้ของเราเนี่ยเราเลือกที่เกาะกระดาน เพราะว่าเราได้ต่อยอดในเรื่องของ แหล่งการท่องเที่ยวแหล่งดำน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อคราวนี้บังเอิญว่าเราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจาก อุทยาน
ค่ะ
สัตว์ป่าและพันธุ์พืชของเจ้าไหมนะครับโดยผอ.ผลิตเนี่ยอำนวยความสะดวกดีมาก
ค่ะ
ในการดำเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเป็นการทำลายสถิติของต่างชาติที่เขาทำไว้หกสิบสองท่าน
โอ
ของเราเนี่ยหกสิบห้าท่าน
้ ค่ะ
แต่ว่าเราเตรียมคนไว้หกสิบเก้านะครับแต่ว่าอีกสี่ท่านเนี่ยเป็นเจ้าภาพ
อืม ค่ะ
เป็นช่างภาพ
เป็นช่างภาพใต้น้ำ
ก็ ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อ
ในการดำเนี่ยวันนั้นมันก็มีเราคิดว่าจะไม่สำเร็จนะ
ค่ะ
เพราะว่าบังเอิญว่าใต้น้ำเนี่ย เขาเรียกว่ากระแสน้ำแรง
อืม
และการถ่ายภาพออกมาเนี่ยเพราะว่าเวลาคิดเนี่ยก็คิดจากคนที่ไปอยู่ในสามเหลี่ยม
ค่ะ
ต้องมีภาพทุกคนเลยทั้งหกสิบห้าคนแล้วนับเป็นรายหัวเลย้
โอ
นะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ย ทางตัวแทนของกินเนสเนี่ยเขาก็มาอยู่ด้วยนะครับก็บินมาจากฝรั่งเศสแล้วก็มาอยู่กับเรา
อืม ค่ะ
สี่ห้า วันที่เราก็มาอยู่ตลอดนะครับว่าดูการขับเคลื่อนการทำจริงไหมอะไรไหม
ค่ะ อืม
ลงทะเลเขาก็ลงด้วยนะ
อืม
อ่านะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความร่วมมือของ คนตรัง
ค่ะ
ที่ภาคเอกชนที่ทางธุรกิจท่องเที่ยวกับ เรื่องของบริษัทน้องปาล์มเลซังไดวิ่งเนี่ยเรื่องดำน้ำ
อืม
นะครับแล้วก็นักดำน้ำเนี่ยมาทั่วประเทศนะ
ค่ะ
แล้วก็คนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบรมครูหมดเลย
อืม
เพราะเขารู้ว่าชื่อของเขาเนี่ย
ค่ะ
ต้องไปอยู่ระดับโลกมีรายชื่อเพราะว่าทุกคนที่ดำน้ำเนี่ยมันต้องมีบัตร
อืม ค่ะ ใช
อ่าแล้วก็ต้องอยู่ใน
่
list รายชื่อ
ค่ะ
ที่สามารถตรวจสอบได้นะครับของเราเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดทำเพราะว่าเราก็อยากต่อยอดตรังให้ดัง ตอนนี้เรารอว่า
อืม
ใบเนี่ยเขาประกาศเรียบร้อยนะครับประกาศเรียบร้อยแล้วก็ประกาศทางซูมกันแต่ว่าเราตอนนี้เรารอใบ
ค่ะ
certificate ที่จะมาและเราจะต่อยอดมีการเฉลิมฉลองอะไรพวกนี้เราคิดไว้แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้รอใบจริงๆมา
ค่ะ อืม
เราที่ใบมีเนี่ยหนึ่งมันจะมีเรื่องของส่วนที่เป็นสมาคมที่สามารถให้ผู้ประกอบการทั้งจังหวัดเนี่ยไปต่อยอดได้
ค่ะ
อันนี้เราเราก็อนุญาตให้ใช้เลยแล้วก็ส่วนสมาคมจะเป็นใบ cer ใหญ่แล้วก็ตัว อีกตัวใบ cer อีกสองสองบริษัทเนี่ยเป็นบริษัท ของ ในนามชื่อผมในนาม ดรพิทักษ์พงศ์
ค่ะ
และก็อีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อของน้องปาล์มเลตังไดวิ่งนะครับอันเนี้ย
อืม
เขาร่วมจัดเนี่ยเพราะก็มีการลงทุน เราก็ต้องให้เครดิตเขาในการที่จะไปต่อยอด เอ่อตอนนี้หลังจากที่เราจัดมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็มีต่างชาติเนี่ยติดต่อมาเรื่องดำน้ำที่ของน้องปาล์มเลตังไดวิ่งเนี่ยจำนวนเอ่อเยอะอยู่ นะครับเยอะอยู่แล้วก็มีมาเป็นกรุ๊ปบ้างอะไรบ้างก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องการเอ่อเรื่องดำน้ำเนี่ยเป็น
ค่ะ
center ของเราของตรังเนี่ยบังเอิญแล้วเราอยู่จุดศูนย์กลางของทุกที่
ค่ะ
เราอาจจะจังหวัดไม่ใหญ่แต่ว่าเราคิดว่าในการเดินเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยไอ้ความยั่งยืนตัวนี้มันจะมีเมืองใหญ่ๆส่วนใหญ่เรื่องพวกนี้เขาทำแต่ว่าต่างชาติจะมาทำ
อืม ค่ะ
นะครับแต่ของเราเนี่ยเราเห็นความสำคัญว่าในการทำธุรกิจเนี่ยถ้าเป็นของคนตรังทำได้เนี่ยเราพร้อมที่จะสนับสนุนให้เกิดนะครับแล้วก็สร้างทีมงานให้เข้มแข็งขึ้น
อืม
อ่าประมาณนี้ครับ
ค่ะ นะคะ ซึ่งถือว่า อ่า แคมเปญนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีนะคะ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจนะ ในการที่เราทำงานโดยภาคเอกชน แล้วก็ อ่า เราสามารถที่จะทำให้เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ สุดท้ายจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็จะเบนเข็มมาบ้านเรา
ใช่ครับ
บวกกับเราช่วยเสริมชายหาดที่ดีที่สุดในโลกเกาะกระดานของเรากันด้วย
ครับ
วันนั้นที่เขาเดินทางมาจาก Guinness World Record เขาก็มาอยู่ตลอดเลย
เขามาอยู่อยู่เจ็ดวันครับ
เจ็ด วันอืมมาดูว่าเรา
เจ็ดวันครับอันนี้ทางเราก็ต้อง support เรื่องที่อยู่
อืม
เรื่องที่อยู่รถรับส่งเพราะว่าตัวนี้เราไม่มีงบประมาณจากภาครัฐ
อะไรทุกอย่างค่ะ อา เป็นความเข้มแข็งของภาคเอกชนล้วนๆเลย
นะครับ
กล้าพูดแบบนี้เลย วันนั้นในเมื่อ หกสิบห้า คนนะคะ เราต้องใช้เวลาปฏิบัติการใต้น้ำอยู่นานแค่ไหนคะ
เอ่อณตอนนั้นเนี่ยเอ่อเราใช้เวลาใต้น้ำอยู่สามสิบแปดนาที
อืม
สามสิบแปดนาทีครับเพราะว่าเอ่อในการดำเนี่ยเอ่อกฎเกณฑ์เนี่ยให้สามครั้ง
ค่ะ อา
การดำลงไปสามครั้ง
ค่ะ
แต่ว่าเราก็มีขีดจำกัดเพราะว่าเราสามารถเอ่อในในถังรวมเนี่ยหนึ่งถังเนี่ย
อะฮะ ค่ะ
มันได้เวลาไม่เกินเอ่อสี่สิบห้านาที
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยไปสี่สิบกว่าทุกคนก็ไปไม่ได้ต้องขึ้นมาใหม่
ต้องขึ้นมาใหม่
ครั้งแรกเนี่ยเราคิดว่าจะไม่สำเร็จเพราะว่ากระแสน้ำแรงทำให้ฝุ่น
มันแรงใต้น้ำอืม
ฝุ่นมันเยอะภาพออกมาไม่ได้
ค่ะ มันมัว มันไม่สวยอืม
เอ่อ คราวนี้บังเอิญว่าไอ้ภาพที่ลงไปเนี่ยนะครับที่ถ่ายนะ
ค่ะ
เอ่อเรียงหัวได้แต่บังเอิญว่าติดอยู่ที่ภาพสามเหลี่ยมเพราะมันฝุ่นใช่ไหมเพราะว่าภาพเนี่ยเวลาลงไปอ่าหกสิบห้า
อืม ค่ะ ค่ะ
หกสิบห้าท่านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็ต้องใหญ่คราวนี้บังเอิญว่าเราโชคดีนับลายหัวเนี่ยครบเพราะภาพทุกภาพมีหมดแต่ว่าภาพใหญ่เนี่ยจะมีกล้องนักดำน้ำอยู่ท่านหนึ่ง
อา มีหมด ค่ะ
มาจากชุมพรอันนี้เราขอบคุณเขาอย่างมากเลย
โอ้
แล้วก็ภาพของเขาเนี่ยถ่ายได้สามร้อยหกสิบองศา
อืมค่ะ
แล้วก็มาเลือกเอาเนี่ยภาพที่เห็นเห็นเป็นกลุ่มเนี่ยเนี่ยของเขาเลย
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ตัวเพราะว่าเอ่อเรื่องใต้ใต้น้ำเนี่ยเอ่อปกติเนี่ยเอ่อมันถ่ายยากมากดำน้ำด้วยถ่ายด้วย
ค่ะ อะฮะ
เราก็โชคดีว่าเนี่ยเอ่อออกมาแล้วก็ เป็นสามเหลี่ยมอ่าสามเหลี่ยมเห็นเป็นเงาแต่ว่าวันนั้นฝุ่นไอ้กระแสใต้น้ำเนี่ยแรงมาก
ค่ะ กระแสน้ำแรงอืม
แต่ว่าภาพรายคนเนี่ยที่นับรายคนเพราะว่าเวลานับต้องไล่เรียงทีละคนถึงนับเราส่งไปเนี่ยเขาต้องไปนับรายคนนะ
อืม ค่ะ
ว่าสำเร็จไหมจากตรวจเช็ครายชื่อเนี่ยที่เราส่งไปเขาก็เช็ครายชื่อก่อน
โอ้ อา เช็กจากชื่อด้วย
อ่าชื่อเนี่ยมันมันตรงอยู่ในระบบของดำน้ำไหมมีบัตรไหมถูกต้องครับ
อืม ค่ะสถาบันดำน้ำอา ค่ะ
แล้วก็รายชื่อรายชื่อแล้วภาพเนี่ยมันต้องอยู่ครบเพราะในใต้น้ำมันโกหกกันไม่ได้
อืม ใช่ ค่ะ นะคะ นี่คือความยากของกิจกรรมนี้ค่ะคุณผู้ฟัง แต่ว่าเราก็ทำสำเร็จสามารถทุบสถิติโลก อ่า รอบที่แล้วคนอเมริกันใช่ไหมคะที่ทำเอาไว้หรือ
เอ่อต่างชาติเป็นต่างชาติรวมกันหกสิบสองท่านหกสิบสองท่านครับ
เป็นต่างชาติรวมกัน หกสิบสองท่าน ค่ะ ไม่ได้แค่ดำน้ำแล้วก็ไป อ่า ต่อตัวเป็นรูปพีระมิดมนุษย์ใต้น้ำอย่างเดียว แต่เห็นว่าช่วยกันเก็บขยะด้วย
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเสร็จภารกิจตอนนั้นเนี่ย ทีมงานที่ลงทะเลเนี่ยนะครับเขาก็ทำดำไปแต่ว่าส่วนกิจกรรมที่เป็นต้องเอามาส่ง
ค่ะ
กินเนสเวิลด์เรคคอร์ดต่างประเทศเนี่ยต้องส่งไปญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะอา
เอ่อเราก็ต้องรีบทำก่อนส่งก่อนสามโมงเย็น
ค่ะ
ตอนนั้นเราเสร็จประมาณสักบ่ายโมงกว่านะ
อืม
เราต้องเอาเรือเนี่ยไปรับกลับแล้วก็มาส่ง
ค่ะ
อ่านะครับเอ่อ ก็ก็ได้อยู่บังเอิญตัวแทนที่มาครั้งนี้เนี่ยนะครับ ตัวแทนของ Guinness World Record เนี่ย เขาเป็นชาวลาวนะครับที่มาอยู่เนี่ยแต่ว่าเขาไปอยู่ฝรั่งเศสเขาบินมาจากฝรั่งเศสเป็นตัวแทนมาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาน่ารักมากเพราะว่าช่วยเราเต็มที่นะครับช่วยเราเต็มที่เลยแล้วก็คิดว่าอันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่ง การที่มีพวกนะครับการที่มีพวกทำให้ใหญ่ๆโดยไม่ต้องใช้เงินก็สามารถทำได้แต่ว่าทางเราก็คุยกับตัวแทนกินเนสเนี่ย ว่าถ้าคุณจะมาตรังนะเราจะพร้อมดูแลตอนนี้คุยกันแล้วเขาเขาจะมาเขาจะมาเพราะถือว่าเป็นการดูแลเพราะว่าหนึ่งเขาเนี่ย
อืม ค่ะ
มาแล้วเป็นชาวลาวคนเอเชีย
ค่ะ
ถ้าฝรั่งมาจะยากหน่อย เพราะวันนั้นเนี่ย ในการทำเนี่ยถือว่ายากนะถือว่ายากต้องใช้ทีมงานหลายสิบคนมาก
อืม
ทั้งภาพทั้งตัดต่อทั้งส่ง เอ่อเพราะว่าใต้น้ำเนี่ยพอเขาเสร็จเขาก็ไปทำที่อื่นต่อ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่า การมีทีมไม่ว่าคนตรังเองหรือทีมทั่วประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีที่จะต่อยอดเมืองเออวันนั้นบังเอิญว่าของตรังเราตอนนี้นะครับในเรื่องของ ที่เราทำกันเองแต่ว่าเราเตรียมการมาเป็นปีแล้วนะครับเตรียมการเป็นปีแต่ว่าในส่วนของจังหวัดเองเนี่ยเราก็มีจุดบอดผู้ว่าก็ไม่อยู่อะไรก็ไม่อยู่นะครับเรื่องนี้
ค่ะ อือใช่ค่ะ
เมื่อเราทำหนังสือเชิญผู้ว่าไปแล้วเนี่ยผู้ว่า สะดุดลงเนี่ย คราวนี้เวลาจะเชิญใครเพราะเราต้องส่งไปทางกินเนสด้วยว่าเราหนึ่ง
อาค่ะค่ะ
สอง สามสี่นะครับวันนั้นก็เราได้รับความร่วมมือจาก หัวหน้าอุทยานอย่างดีมาก
ค่ะ
เอ่อเราก็บังเอิญว่าปกติเนี่ยรัฐมนตรีจะมามันต้องเที่ยวกีฬาแต่ว่า
อืม ค่ะ
เอ่อเขาส่งเป็นที่ปรึกษามาบังเอิญสองทุ่มแล้วของวันที่สิบเนี่ยเราจะดำวันที่สิบเอ็ดนะ
อืม ค่ะ
คราวนี้แจ้งเรามาว่ามาไม่ได้ติดภารกิจ
อ๋อ
คราวนี้เราก็ต้องเอ่อเตรียมใหม่เตรียมใหม่เราก็ผมก็เชิญหัวหน้าปริศหัวหน้ายานบอกท่านมาเปิดเลยเพราะว่าอันนี้เป็นความร่วมมือและในเขตของท่าน
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
คนอื่นไม่เหมาะแล้วเพราะว่าเราคนอื่นเนี่ยเราต้องไปทำหนังสือต้องไปราย่ละเอียดตอนนั้นเราไม่ทันเราก็บอกว่าท่านมาเปิดเลยท่านก็เกรงใจ
ใชๆ ๆ อือ ค่ะ <chuckles> งานใหญ่ <chuckles>
บอกว่าไอ้ ไอ้ทางไอ้ทางเราคนเปิดเราบอกว่าไม่ได้ท่านเพราะว่าอุทยานอย่างน้อยชื่อเสียงของอุทยานเนี่ยจะ
ค่ะ ๆ อา
มันจะดังไปทั่วโลกนะครับท่านก็โอเคก็เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ คุณผู้ฟัง อ่า Go Green Active ทำลายสถิติโลกสำเร็จเรียบร้อยค่ะ ได้รับการบันทึกใน Guinness World Record เรียบร้อยนะคะ หกสิบห้า คน อ่า เป็นการต่อตัวรูปพีระมิดมนุษย์ด้วยนะคะ แล้วก็ปฏิบัติใต้น้ำ ปฏิบัติการใต้น้ำอยู่ สามสิบแปด นาที แล้วที่สำคัญที่สุดคุณผู้ฟังก็มีการช่วยกันเก็บขยะอะไรต่ออะไรด้วย วันนั้นน้องส้มอมรามาด้วยใช่ไหมคะ
มาครับมาแม่งาน
มา แม่งานเลย เจ้าของเพลง Play Go ค่ะ แล้วก็เป็นคนผลิตรายการฉันชอบเที่ยวด้วย กิจกรรมนี้จะไปโผล่ในรายการฉันชอบเที่ยวด้วยไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยบังเอิญว่าจริงแล้วแม่งานในเรื่องประชาสัมพันธ์เนี่ยคือกรมประชาสัมพันธ์เลยนะ
อา ค่ะ
กรมประชาสัมพันธ์เขาเนี่ยเราก็ขอบคุณท่านรองอธิบดีนะครับที่ที่ปัจจุบันเนี่ยรองรอง
ค่ะ รองทัศนีผลชานิโก
อ่า ทัศนี
ท่านรองเอื้องค่ะ
ครับรองเอื้องเนี่ยเออน่ารักตอนนี้เท่ากับว่าเราเนี่ยกรมประชาสัมพันธ์หลังเราเสร็จภารกิจก่อนภารกิจเนี่ยเขาประชาสัมพันธ์ให้ทั่วประเทศ
ค่ะ
แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วย
อืม
เอ่อหลังจากเสร็จแล้วตอนนี้ก็ออกแล้วนะครับออกประชาสัมพันธ์ของกรมประชาสัมพันธ์ทั้งภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ค่ะ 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 เอ็นบีที
นะครับอันนี้เราก็ส่วนหนึ่งถือว่าเอ่อเราได้เอ่อเมื่อคนมาเยือนตรังแล้วเนี่ยเราได้พบปะพูดคุยนะครับแล้วก็เราก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายก็ถือว่าเป็นความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนระดับสูงของกรมประชาสัมพันธ์เลย
World ด้วย ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สวทเอ่อกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยทุกจังหวัดเนี่ยเขาออกให้หมดนะครับออกให้หมดเป็นการประชาสัมพันธ์ทั่วหมดเลยถ้าเป็นมูลค่าเนี่ยมันมูลค่าไม่ได้นะเยอะถือว่าเยอะมากอันนี้ก็ถือว่าขอบคุณกรมประชาสัมพันธ์ท่านรองเอื้องนะครับรองเอื้องที่น่ารักก็ถือว่าได้ช่วยตรังอีกทางหนึ่ง
ใช่ค่ะ อาค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะคะ ถือเป็นความสำเร็จของทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรัง โดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิทักษ์พงษ์ชัยคต แล้วก็สมาชิกสมาคมทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะ ในการที่จะอวดความสวยงามของตรัง ความอุดมสมบูรณ์ใต้ทะเล ระบบนิเวศใต้ท้องทะเลของเรานะคะ ไปสู่สายตาชาวโลก แล้วก็ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยได้ขึ้นอันดับของโลกในการดำน้ำท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ และที่สำคัญคือสามารถทำลายสถิติโลกเดิมที่ชาวต่างชาติทำเอาไว้ได้ด้วย โปรเจกต์ต่อไปคะ ค่ะ แน่นอนว่า ดอกเตอร์พิทักษ์พงศ์ท่านจะไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่ โปรเจกต์ต่อไปในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยว เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่เราจัดกิจกรรมดำน้ำมา สังเกตดูเสาร์อาทิตย์ท่าเทียบเรือปากเมง นักท่องเที่ยวล้นตลอดเลย แน่นอนว่าช่วงปลายปีก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะหลั่งไหลเข้ามา เรามีโปรเจกต์อื่นๆสำรองเอาไว้แล้วยังคะที่จะทำต่อไปในวันข้างหน้าค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยเอ่อเรื่องของโกกรีนเนี่ยนะครับที่เราทำเรื่องดำน้ำเนี่ยตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีจุดเช็คอินที่ดำน้ำเลย
อ่าฮะ อ๋อไปทำอีก
ตอนนี้เรารอใบ cer มาแล้วก็ทางผมเนี่ยก็คุยกับทางอุทยานและผอ.
ค่ะ อาค่ะ
ผลิตเรียบร้อย เราก็ส่งใบ cer ต่อไปเนี่ยใครจะมาตรังเนี่ยต้องไปตีที่เช็คอินที่ดำน้ำ
อา ต้องไปตรงจุดนั้น
อ่าใช่ครับใช่
โอ้โฮ
ตรงนั้นมันก็อยู่หน้าหาดหน้าหาด
ค่ะ ไม่งั้นมาไม่ถึงตรัง
ความลึกก็ประมาณไม่เกินสิบห้าเมตร อ่าแต่ว่าอันเนี้ยเราทางผมก็คุยกับผอ.อุทยานผอ.ปริศแล้วท่านบอกว่าส่งใบ
อืม ค่ะ
cer มาตอนนี้ใบ cer รอรอมา
อืมอุทยานก็จะอำนวยความสะดวกในการที่จะทำจุดเช็คอินตรงนั้น
อ่าละ อ่าใช่ครับใช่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 
โอ้ เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ที่ใครมาตรังไม่ไปเช็คอินตรงนั้นไม่ได้
อ่าใช่ครับแล้วตั้งลอยตรงลอยตัวเดี๋ยวจะมีจุดแต่ว่ารูปแบบจุดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่อุทยาน
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าใบ cer ตอนนี้เรารอใบ cer มาจะทำรูปแบบไหน
รอใบเซอร์อย่างเดียว ค่ะ นี่ นี่คือโปรเจกต์แรกหลังจากใบเซอร์มา
อ่าใช่ครับ
แล้วจะต่อยอดตรงนั้นอีกยังไงคะ
ก็เนี่ยเอ่อพอเราทำเสร็จเนี่ยต่อไปคาดว่าคนเอ่อเราก็ประจำพันธ์เรื่องของเอ่อจุดเนี้ยเป็นจุดที่ทำลายสถิติโลก
อะฮะค่ะ ค่ะอะฮะ ค่ะ
ที่เดียวในประเทศไทย
ที่เดียวในประเทศไทยด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวเนี่ยชายหาดก็ดีที่สุดในโลกแล้วเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นทำลายสถิติโลกที่อยู่ที่ที่ที่เดียวกัน
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ที่เราคิดไว้ก่อนก่อนหน้านั้น
ค่ะ
อ่าอันนี้ไอ้ตัวนี้มันก็เป็นส่วนที่ต่อยอดในอนาคตว่าเอ่ออันเนี้ยอาจจะใช้เวลาอีกเอ่อได้หลายปีในการที่จะให้คนมาชมบางคนมาเกาะกระดานแล้วแต่ว่าที่ถ่ายรูปเนี่ยยังไม่เคยถ่ายนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันเนี้ยอยู่ที่ขั้นตอนเอ่อพอเราได้มาเราก็จะส่งอุทยานให้อุทยานเนี่ยเขาออกแบบในการทำท่านก็รับปากเรียบร้อยนะอันนี้เป็นเรื่องของอุทยานแล้วท่านบอกว่าส่งอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวท่านจะทำให้เลย
อืม ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
นะคะ ตรงนี้ยังมีเวลาเหลืออีกประมาณ ห้า นาทีค่ะ อ่า อยากถามเรื่องของ อ่า อะไรนะที่เขาเรียกตรัง Green and Wellness Tourist ที่ท่านขับเคลื่อนโดยนำร่องที่นาโยงมาก่อนแล้วเนี่ย แต่แล้วขยายผลไปอำเภออื่นๆเป็นยังไงคะ
เอ่อตอนนี้เนี่ยเอ่อเรื่องนี้เนี่ยนะครับเอ่อที่นายงเนี่ยเอ่อเป็นเรื่องอาหารนะครับเอ่อ
อ่ามาตรฐานสถานประกอบการด้านอาหาร
อ่าอ่า ตอนนี้นายงเนี่ยทั้งอำเภออบรมหมดแล้วนะครับอบรมผู้ประกอบการนะครับผู้ประกอบการเนี่ยแล้วก็อบรมผู้สัมผัสอาหารผู้สัมผัสอาหารนายงเนี่ยที่อบรมไปร้อยกว่าท่านร้านอาหารทุกร้านที่นายงอบรมหมดแล้วไอ้นั้นในฐานะผู้ประกอบการ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยเอ่อมีกฎหมายรองรับตั้งแต่ปีหกสามแล้วนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าเอ่อเราได้หารือกับทางสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
รองอนันต์เนี่ยก็ทำเรื่องนี้อยู่นะครับแต่ว่าบังเอิญว่าจริงหน้าที่นี้ในการอบรมเป็นหน้าที่ของท้องถิ่น
ค่ะ
เป็นคนออกใบอนุญาต เออออกใบอนุญาตออกใบผู้สัมพันธ์อาหารก็ท้องถิ่น
ค่ะ
ใครสังกัดอยู่ที่ไหนเนี่ยที่เสียภาษีให้กับท้องถิ่นนั้นเนี่ย ท้องถิ่นเป็นคนจัดการอบรมแต่ว่าบังเอิญว่าเอ่อครั้งนี้เนี่ย ได้หารือกับ เอ่อสาธารณสุขจังหวัดนะครับแล้วก็เป็นที่มาในการทำพอเราถ้าเรารอเนี่ยต่างคนต่างทำเนี่ยมันจะช้า
ค่ะ ใช
มันไม่เกิดเป็นภาพรวม
่ ค่ะอะฮะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ ส่งเรื่องราวเพื่อให้ท้องถิ่นทุกที่เนี่ยออกบัตร หน้าที่ในการอบรมทั้งสิ้นเนี่ยพวกนี้เป็นเรื่องของท้องถิ่นทุกที่เลย
ค่ะ
อ่าแต่ว่าวิทยากรเนี่ยบางท้องถิ่นก็ไม่มีแต่ว่ามีที่สาธารณสุขเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องท้องถิ่นที่ต้องไปเชิญมา
ประสาน อา
แล้วก็ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายนะในการอบรมทุกอย่างออกบัตรอะไรมีค่าใช้จ่ายหมดแต่ว่าเราก็โชคดีนายงเนี่ยสาธารณสุขก็บูรณาการให้
ค่ะ ค่ะ
ทั้งค่าวิทยากร เอ่อเรื่องต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องเลยแต่ว่าเรื่องอาหารการกินเรื่องเด็กอันนี้เอกชนเรามาเป็นผู้ดำเนินการ
อืม
เราช่วย
เราช่วยเขา จริง ๆ แล้วเป็นภารกิจของท้องถิ่นนะคะ ที่มี พรบรองรับเรียบร้อยเพียงแต่ว่าวันเนี้ยเราเริ่มต้นที่นาโยงเป็นตัวอย่างให้เห็นก่อน
ถูกต้องครับถูกต้อง
ถือว่านาโยงนี่เป็นต้นแบบเลยนะคะ ในการพัฒนาระบบสุขาภิบาลอาหาร รองรับการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังของเรา เพราะว่าเราเป็นเมืองคนช่างกิน
ถูกต้องครับ
เป็นยุทธจักรอาหารอร่อย จะดีกว่ากันไหม นอกจากอร่อยแล้วยังผ่านสุขาภิบาลอาหารรองรับว่าได้มาตรฐานด้วย
ครับผม และได้จริงแล้วเนี่ย ที่คุยกันเนี่ยตอนนี้นายโยงเสร็จเรียบร้อยรอออกบัตรนะครับ
ค่ะรอออกบัตรอย่างเดียว
แต่ว่าในแผนเนี่ยในแผนที่เราคุยกับสาธารณสุขเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมาในเขตเทศบาลนครตรัง
ค่ะ
ที่ที่เขาทำไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ครบ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เทศบาลหรืออบตข้างๆของเทศบาลที่มีที่พักบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นต่อไป ตรังปากเมง
ค่ะ
หาดยาวแล้วก็ลีบงตั้งเกาะที่อยู่ในแผนนะแล้วก็กันตัง
อืม ค่ะ
อำเภออื่นก็ทยอยไปจริงๆแล้วเนี่ยถ้าท้องถิ่นทุกท้องที่เนี่ยนะครับเขาคิดทำเนี่ยจริงๆทำพร้อมกันได้เลย
ค่ะ
แต่ว่ามันตอนนี้ติดขัดในเรื่องของวิทยากรอ่าวิทยากรเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่สาธารณสุข
สาธารณสุขอาค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใช้คนมีสี่ห้าคนอบรมทุกวันเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขามีงานประจำแล้วก็ทยอยทำไป
ค่ะ
เขาคิดว่า เอ่อ น่าจะกลางปีหกเจ็ดเนี่ยน่าจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเพราะเนี่ยอบรมเสร็จแล้วก็ของนายโยงอบรมไป
อืม
สามสี่ เดือนแล้วรอขั้นตอนเพราะว่าเวลาส่งต้องส่งไปที่กระทรวง
ค่ะ รอแค่
แล้วก็กลับมาบัตรแรงต่างให้ท้องถิ่นออกเพราะว่ามันต้องเชื่อมกันเพราะว่าข้อมูลอันเนี้ยต้องไปอยู่ที่ส่วนกลาง
ค่ะ ค่ะ แล้วที่เราไป เอ็ม โอ ยู กับเขาปู่เขาย่า จะ อ่า จัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์บริเวณอันดามันเกตเวย์ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง?
ไอ้นี้ไอ้นี้ตอนนี้ เอ็ม โอ ยู แล้วแล้วบังเอิญว่าหัวหน้าใหม่ย้ายแล้วหัวหน้าใหม่ก็คุยเรียบร้อยแล้วเร็วๆนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นต้นปีใหม่เนี่ยเราจะทำเรื่องแคมปิ้งนะครับเรื่องแคมปิ้งเพราะว่าบังเอิญที่นั่นเนี่ยนะครับมันเป็นสถานที่ที่
ค่ะ อืม ค่ะอืม
ใช้งบกลุ่มอันดามันที่ไปสร้างไว้รวมหมดเนี่ยร้อยกว่าล้านแต่ว่าถ้าคิดในเรื่องของทางเอกชนคิดเนี่ยนะครับมันยังไม่คุ้มค่าในเรื่องของคนมาใช้บริการ
ค่ะ อ
ยังไม่มี
ื ม
อะไรที่ตอบโจทย์ผู้มาเที่ยว
ค่ะ
เราอยู่เฉยๆว่าให้คนไปชมช้างถ่ายรูปเนี่ยมันไม่ได้โดดเด่นเพราะนั้นแต่ว่าเราต้องการส่วนอื่นที่ไปเชื่อมตั้งแต่เรื่องความสะอาดเรื่องถ่ายภาพเรื่องที่เช็คอิน
ค่ะอะฮะ ค่ะ
นะครับตอนนี้คุยกันแล้วก็คุยกับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุยกับหัวหน้าคนใหม่ที่ย้ายมาก็แนวคิดไปไปในทางเดียวกัน
อืม
แต่ว่าทางเราเนี่ยก่อนที่จะทำกับอุทยานของปู่เขาย่าเนี่ยทางเราก็หารือไปทางข้างเบื้องบนของกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาคิดว่าแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำที่ที่นี่อย่างเดียวนะตอนนี้เราหาแหล่งใหม่ที่เป็นเรื่องท่องเที่ยว
อือฮึ ค่ะ
เพื่อให้คนจำนวนเป็นหมื่นคนพันคนเนี่ยมาอยู่ที่เดียวกันได้
อืม
อ่าตอนนี้ที่หาดยาวเนี่ยอยู่ในขั้นตอนศึกษาออกแบบ
ค่ะ
เรื่องของพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว
อืม
จริงๆแล้วที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็นพื้นที่นสลทับด้วยเขตอุทยานและก็พื้นที่อุทยานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ก็ออกไว้เป็นพื้นที่สันทนาการ
ค่ะ
อ่าเพราะนั้นสามารถที่รองรับได้เยอะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนศึกษาออกแบบอ่าออกแบบอ่าตอนนี้อยู่ในแบบพิมพ์เขียวคร่าวๆแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ ชั่วโมงที่สองกลับมาค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็ว รู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์